นิทานเรื่อง ดาวลูกไก่ ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ อยู่กันสองคน ไม่มีลูก ไม่มีหลาน มีเพียงแม่ไก่หนึ่งตัวที่เลี้ยงไว้ ทุกๆเช้า ตากับยายจะโปรยข้าวหรือถั่วงาบนลานดินไว้ เพื่อให้แม่ไก่จิกกิน ผ่านไปไม่นาน แม่ไก่ก็ออกไข่ และฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบตัวจ้อยๆที่แสนน่ารักเจ็ดตัว แม่ไก่พร่ำสอนลูกไก่ทั้งเจ็ดว่า จำไว้นะลูกจ๋า ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณ เวลาผ่านไปไม่นาน มีพระธุดงค์มาลงกลดอยู่ที่เชิงเขาริมหมู่บ้าน พอเห็นเข้า ตากับยายจึงเกิดความกังวลว่า พรุ่งนี้เช้าจะทำอย่างไรดี ด้วยไม่มีอาหารไปถวาย ยายเอ๋ย ตอนเช้าวันรุ่ง เรามาแกงไก่ไปถวายพระกันเถิด เพราะไม่เช่นนั้น พระท่านจะอดฉันอาหารเช้าแน่เชียว ยายก็เห็นด้วยและตอบรับสิ่งที่ตาบอก ขณะนั้นแม่ไก่เผอิญเดินมาได้ยินเรื่องที่ตากับยายพูดกันตั้งแต่แรกจนจบ พอรู้เข้าก็เศร้าใจ ด้วยความกตัญญูรู้คุณตาและยาย ที่อุตส่าห์หาเลี้ยงตนมาอย่างดี จึงคิดจะแทนบุญคุณตาและยายตามที่คุณตาได้กล่าวไว้ แม่ไก่จึงตัดสินใจเรียกลูกทั้งเจ็ดมาสั่งเสีย โดยเล่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นให้ลูกฟัง เมื่อลูกไก่ทั้งเจ็ดได้ฟังจบ ต่างพากันร้องห่มร้องไห้ แล้วพากันวิ่งเข้าไปซุกซอกอกแม่ด้วยความรัก ความอาลัย แม่และลูกไก่กอดคอกันร้องไห้ในคืนนั้น ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่แม่ไก่กลายเป็นอาหารเช้าที่ตาและยายทำแล้วนำไปถวายพระธุดงค์แล้ว พวกลูกไก่ทั้งเจ็ดโศกเศร้าเสียใจเป็นที่สุด ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวกระโดดวิ่งเข้ากองไฟไปทีละตัว เพื่อที่จะตายตามแม่ไก่ไป เทวดานางฟ้าต่างก็ซาบซึ้งในความกตัญญูของแม่ไก่และลูกไก่ จึงได้รับลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวไปอยู่บนฟากฟ้า ให้มีแสงระยิบระยับเป็นประกาย ลูกไก่ทั้งเจ็ดได้ไปเกิดเป็นดาวลูกไก่นั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดี